มาแล้ว
เฮ้เฮ้
อีพอ
เฮ้
ผิดทาง
ได้สองใบ
สามแปดครับ
เอาสิ เอ
ปาดสื่อสามหนึ่งหลายหลาย
อ
สามแปดมาแต่ไสพ่อ
บุรูยิบมาได้จังไหนบุ
โอ้ยมันต้องเลขเกี่ยวกับบ้านอีหลาบ่
บุรูแม่พี่น้องว่า
มา
ถือไปไหมถือไปนะ
เอาหนาเอาหนาคนนี้ตี
ถือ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  ถือถือถือหนึ่งสองสาม
แทบช็อก
เอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสองสาม
บัดนี้เฮาให้เราถือบัดเฮาเอาเหล้าบัด
ปาดเอาสามแปดมันจะใส่นี่
พ่อ
คอยซื้อเมาส์เขาเจ้าไหม
อ๋อ
แต่ละอันหาหาชุดหาชุดจังสิไหม
อืม
อาจจะ
โอ้แต่สี่พันพี่น้องสี่พันบ่นี่
สี่พันครับ สี่พันใบละสอง
แม่นสี่พัน
โศกแล้วโอ้สาธุ
เอาก็คือหัวสี่พันว่ะแต่แต่ข่อยอยู่กับพญากระชัยเลยล่ะข่อยหัว
เต
เออโศกโศกแล้ว
เออมันมันมัน
สามแปด นี่แม่เลขท้ายสามตัวพลาดอันเดียวแม่มันออกห้าสี่เจ็ดกับของซื้อห้าห้าเจ็ดนะ
เอาจิ
แปดพันไหม
ฮะ สามแปดมันจะใส่วะ
หาเบิ่งอีกไหมครับ
สี่แปดเบียร์ยิบให้
เออเออแมน
แปดสี่ แปดโอ้หนึ่งแปด
เออก็คือยิบเออแม่ข่อยยิบแปดปีเป็นพญานาค
ฮัลโหลฮ่า
มาบรรยากาศรุ่นวันที่สิบหกครับ
เข้าทุนอยู่ดอกเข้าทุนอยู่ดอก
เออเฉียบยิบให้เขาเฉียบ
นี่มึงเนี่ยเกือบถึกนี่นะ มันเลขอ่ะ สามตัวเป็นศูนย์สามหก
เลขหน้า ศูนย์สามหก
สองหมื่นได้นี่
ปาด
เสียดายเนาะ
เลขนานนะ
เลขหน้าครับ
อืม
มันออกศูนย์สามหกของพ่อศูนย์สองหก
อีกโดนเติบ
อุ้ยน่าลุ้นรอบทีนี้
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งที่ครับก็
ได้ค่าลอตเตอรี่แล้วข่อย ได้บ่บุ
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งน่ะก็คือถือรางวัลที่
แม่นรถละพ่อ
ได้
หนึ่ง
ได้อยู่ซื้อบ่หลาย
แต่ยัง
ซื้อบ่หลาย ผู้ใดนะเอาหยิบให้สามแปด มีคนหยิบให้ข่อยเด้แต่บ่ได้มักเลยเลขสามแปด
แม่นบ่
เอาสิคนขายนั่นมั้ง
ผู้ใดเนาะเขาว่าหยิบให้ข่อยได้ใบหนึ่งนะหยิบให้ข่อยชุดหนึ่งผู้ใดนอหยิบให้หมู่บ้านเมื่อก่อนนั่นแหม
พ่อพ่อบอกผู้ใดหยิบวะ
แม่น
มีคลิป
หยิบให้หยิบให้พ่อในชุดหนึ่งจังซี่ไหม
อืม บอกคนขายบ่ฮะหยิบ
ตอนเมื่อวานน่ะหนูเป็นคนหยิบอยู่
บ่
สี่แปด
มันมันมีอีกผู้หนึ่งข่อยบอกไผหูหยิบหยิบให้ในใบหนึ่ง
โอเค
มันมี มัน ซื้อไปสี่ชุดแล้วบ่จักสิซื้อเลขหยังเห็นไหมผู้ใดเนาะหยิบ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อีกโดน พักไปก่อนอีกโดนเอาอีหลีอีกหาหกลูกพุ่น
อ่าอ่าอ่า จิบน้ำหวานแล้วตอนนี้ทุกคนเริ่มจิบน้ำหวานแล้ว
จะมาอาบน้ำเนี่ยพวกนี้ให้ให้เข้าให้อาบบ่
ป้าตื่นมาไหม
วัดดีดี
ฮะ
ตื่น
สะอาดดีดีอาบ
เข้าให้อาบบ่ อย่าว่า
เอ้าผมไปมื้อเช้า
อาบใช่พอ
วัดไหม
ฮะ
อยู่วัดไหม
บ่นี่อยู่นี่แหม
บ่
อุ้ยเขาบอกสีไปนี่
อยู่นี่มันบ่มีหม้องดอกพิพิธภัณฑ์หลังเดียว
สามมันเขาบอกสามหนึ่งว่ะแต่สามหนึ่งหลายหลายเลยนี่
โอเค
ผมย้านแต่มาออกอัน เลขรางวัลที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหล้วบ่ได้หยังจักอันเลยเดะ
สามหนึ่งเขามีสามหาสี่หาใบถึงเลยสามหนึ่ง
จริงๆว่าออกเหล็กถ่ายรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าพอ
สองลูกครับเรามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับสาธุเด้อ
ชาทูเดอร์ลูกแกไปซื้อ
ออกหกสี่ยังใครเด้อเนาะ
เออนั่นเหรอคือนะใครอยู่
หมายเลขสุดท้ายครับ ได้ทุนขึ้นแล้วเด้อลอตเตอรี่ค่อยสบายละงวดนี้ เอาไปต่อทุน
เหลือแต่กำไรแบบนี้
กำไร
เหลือแต่กำไร
บ่ใต้ดิน
เหลือแต่กำไรแบบนี้พี่น้อง ได้ทุนแล้ว
ทุนละ กำไรคือตรวจ หลายใบ
เป็นตาเข้าอยู่เดะเลขงามอยู่
บนซิมีศูนย์ด้วยนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ศูนย์อะไร
พร้อมแล้ว
เฮ็ดหนาแล้วหลุดหัวโน้นไปเลย
เมื่อแต่ก่อนแห่งสื่อหลายเดือนบ่ค่อยสื่อ
โอ้แต่ก่อนมันหลุนมวนมาสันเริ่มมันคืออะไร
ฟังฟังฟัง
เตรียมก่อน
สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งบริสุทธิ์เลย เลขอุ้งอิงหายอีหลี
หึ
อีหลีสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เออ
สามสองหนึ่ง
สื่อแต่สามหนึ่งแหม คือสัวแท้เลขอุ้งอิงหายอีหลีไหมเอ้าขอคือสัวแท้
เอา อีหลาให้เลข
อันที่ว่าให้แบ่งร้อยพยากันใช่
เออ
เออ
สองหนึ่งสาม
แกพ่อเอาเลข
สื่อแต่สามหนึ่งหนึ่งสามแหมหนึ่งสองบ่สื่อ
แม่ เอา
ป้าดนี่ขอเป็นนั่นเสือเลย
เอาอีหลีไหมเลขอีหลาไหม
แม่
เพิ่นบอกสองหนึ่งสามมาเนาะ
ดีต้มดอกสามสองหนึ่งเนาะ
อันนี้มันสองหนึ่งสอง
พอซื้อสามสองสามสองหนึ่งเออ ก็ซื้อ สองสามหนึ่ง
อืม
มันออกยังเกาะ สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
ออกอีหลีไหม เลขใบหล่ออีหลี คอยคือสัวแท้ลูกสาวหาย
เลขใบร้อย เอาพี่น้องผู้ใดถือเม่นมาในคลิปนี้ด้วยครับ
เอ้ย
มีคนถืออยู่ได้แบงค์ร้อยนั่น
ถือเขาจะถือเบ่งลอยเขาจะถือค่อยค่อยสามหนึ่งเขาจะสื่อหลายสามหนึ่งหนึ่งสาม
อ่า เพิ่นบอกสองหนึ่งสามบ่แม่นบอกอีหลาบอก
สองสองหนึ่ง
บอกอีหลาบอกไหม
ฮะ
สองหนึ่งสามหรือสามสองหนึ่ง
ซื้อ
สองสามหนึ่งบอก
อืม
ซื้อสามหนึ่งเขาซื้อแต่สามหนึ่งหลายหลายเลย
อืม
ออกสองหนึ่ง
ว่าได้ซื้อเลขออกกันยังไง
เอา
เอา
พ่อการก็ได้ห้องห้องห้องทุนอยู่หรอกครับ
ผู้ได้โชคดีกะ ห้องทุนอยู่ดอกเอาห้องทุนอยู่ดอก หนึ่งแปดเจ็ดปุ่นมันออกข้างหน้าผลหนึ่งแปดเจ็ด สองมันคือบอกสามสองหนึ่งไหม ก็สื่อสองสามหนึ่งก็จะสื่อตดเนาะหลายจะ
อืม
สองสามหนึ่งกับบ่เนาะเออ
บ่เอากลับ
ป้าถ้าออกสองสามหนึ่งนี่ข่อยรวยเลยเด้อนี่
อืม
เอาติ
สองสามหนึ่งไม่ค่อยสี่สามหนึ่ง
พาลอยเลยเหรอ
ป๊าดเสียดายคักเด้อ
มีผู้ถือบ่ถืออยู่ดอกเนาะพี่น้องเม่นมาเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ มีผู้โชคหมาน
ผู้ได้ถือ
นี่แหม่ข่อยโพสต์เห็นไหม สองอ่ะ
สองสามหนึ่ง
สอง สองสามหนึ่ง สัวคักโอ
อืม้
ยคือสัวติหือ
อืม ตัวสัวดอกได้สามแปดห้องทอง
ฮะ
แล้วก็เสียดายเหล็กลูกสาวเพิ่นเนาะอุตส่าห์ให้
อ่า
อุตส่าห์ตัวเข้ามาสั่น
พ่อ พ่อไปตัวเอาเงิน
แม่น
ให้นั่งปล่อย
ข่อยบ่มีดวงอีหลีงวนข่อยยังบอกแล้วข่อยบ่มีดวง
อืม
ตาย
เอา
ป๊าดมันคือบ่ออกอันสองสามหนึ่ง
เอาพี่น้องผู้ใดหมานเม่นมาในคลิปนี้ได้พี่น้อง สองสามหนึ่งได้มาเอาเบียร์อดหัวบ่ได้
ป๊าดบ่เอาสองหนึ่งแม่เอ้ย
เอา ยังเบียร์เจ้าหัว
พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วตีเลขว่าว่าสองสองหนึ่งพร้อม
นี่เนี่ยสื่อแต่สองหนึ่งนี่ นี่สื่อสองสามหนึ่งนี่นะเขาบอกให้เบิ่ง
เออเอาโพสต์มาเบิ่ง อ่า บ่แม่นว่าแม่นโพสต์อันนี้บ่ไว้สลิป
ป๊าดไงสู
บอกเห็นมันโพดว่าแต่เพิ่นสื่อนำนะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นโพสต์พร้อมแล้วนั่นบ่
แต่เสียดายสองสามหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองข่อยว่าสิสื่ออยู่ได้ข่อยเลย
สิบสอง สิบสามเองคือบ่ซื้อ
จักมันบ่มีดวงอีหลีซัวคักนั่นวะ
อืม
นั่นมีแต่สื่อสามหนึ่ง นี่
อืม
สามหนึ่งสื่อหลายหลายสองสามหนึ่งไหม
ถือต้นมันขาด
คือบอกสองสามหนึ่งว่ะ
สองสามหนึ่งพยากันใช่
ป๊า ดสองสามหนึ่งได้หลายแสนแล้ว
เนาะ
เอ๊ะสื่อสามหนึ่งคักเนี่ย
เอาจะไปตรวจจะไปตรวจซุมมันเหลือครับเอารางวัลใหญ่ๆ
ป๊าดบ่แม่นหยังมันเข้าให้แล้วมันเสียดายไหม
ครับ ก็
ลูกสาวหายคักป่านนี้
เอาพี่น้อง ในคลิปนี้ผู้ใดโชคมัน
นี่เขาส่งมาแล้วนี่ อ่ะ
เอาเบิ่งโพสต์นะครับนี่เบิ่งโพสต์แบงค์ร้อยนี่ครับ
นี่เดียว
ตายตายตาย
ออกจริงๆออกจังๆ
แต่ว่าอีพอเราลืมซื้อ
ผม
บ่ลืมนะมันเป็นจังได๋บ่
ว่าลืมแต่ว่าโชว์มันบ่เขาเรา
อืม แบงค์ร้อยมื้อนั้นพอการไลฟ์สดว่าถ้าเข้าครบจักพันคนมื้อนั้นเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
อืม
ผมได้ไปผมก็ไปเม้นหัวใจอยู่มื้อนั้น
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมจะแม่นบ่มีโศกพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
เอา เอาคลิปนี้ผู้ใดโชคหมานเม้นมานะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ